สวัสดีเราชื่อเพชร เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ชอบอัพรูปมาก กว่าจะอัพรูปแต่ละรูปได้ เช็คแล้วเช็คอีก แต่งแล้วแต่งอีก กลัวว่ารอยแผลเป็นจะโผล่ไหม ดูเราในรูปดิ โคตรมั่นใจเลย แผลเป็นก็กริบ จะไม่ให้กริบได้ยังไง นั่งลบเป็นชั่วโมง แต่นี่ต่างหากล่ะ คือเราตัวจริง สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีครับคุณเพชรครับ
มีปัญหาเรื่องแบบแผลศัลยกรรมหน้าอกอะ
ลักษณะของแผลเนี่ยจะเป็นแผลพังผืดบวกกับแผลคีลอยด์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาของเราเนี่ยเราจะใช้ตัวเลเซอร์ตัว PicoWay Resolve เพื่อกระตุ้นให้มีการสร้างผิวหนังขึ้นมาใหม่ แล้วก็กำจัดส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อพังผืดออก
อืม
รวมถึงตรงที่เป็นคีลอยด์เนี่ยอาจจะต้องฉีดสลายคีลอยด์ด้วยนิดนึงครับ เราสามารถที่จะทำให้เรียบใกล้เคียงกับผิวปกติได้เยอะที่สุดนะครับ อาจจะต้องทำจำนวนครั้งเยอะหน่อยเนื่องจากว่าเราจะต้องค่อยๆกระตุ้นคอลลาเจนขึ้นมาครับ
แผลเป็นเนียนกริบไม่ต้องรีทัช